สวัสดีค่ะ Nok Nori เองนะคะ ก็หายไปนานเลยเนาะประมาณน่าจะสองปีได้ไหมคะจากการอ่าอัพคลิปทำคลิปลงช่อง YouTube ก็ สักพักหนึ่งเลยแหละสักพักใหญ่ๆหนึ่งเลยค่ะก็ไม่ได้หายไปไหนค่ะมันเป็นช่วงนั้นที่เอ่อ ปีสุดท้ายแล้วเรากำลังจะกำลังจะเรียนจบค่ะแล้วมันจะมีช่วงปีสุดท้ายที่เราจะต้องเอ่อเราสามารถยื่นขอเอ่อขอสอบกพได้นะคะแล้วมันก็เลยเป็นช่วงที่แบบเราจะต้องอืม อ่านหนังสือหนักมากหนักมากจริงๆค่ะทั้งอ่านหนังสือเรียนแล้วก็อ่านหนังสือเอ่อเตรียมสอบกพนะคะก็ก็เลยเอ่อไม่ค่อยมีเวลาก็เลยหายตัวไปแป๊บหนึ่งค่ะก็เลยนี่แหละค่ะณตอนนี้ก็กลับมาแล้วซึ่งคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะแค่แค่อยากมามาทักทายทุกคนค่ะเพราะว่าก็หายไปนานเนาะแล้วก็อยากมาอืมมาบอกข่าวดีค่ะว่าวันนี้ก็ เรียนจบแล้วนะคะเรียนจบอ่า รัฐศาสตร์ของม.รามเรียบร้อยแล้วค่ะก็ จบตั้งแต่ปีหกหกแล้วแหละน่าจะประมาณสองปีสองปีที่ผ่านมาค่ะก็จบปีหกหก หนึ่งทับหกหกค่ะเป็นช่วงเอ่อ วันที่จบเป็นช่วงเดือนพฤศจิกาปีหกหกนะคะแล้วก็ หลังจากที่จบก็ก็ยัง ตั้งตัวไม่ได้ค่ะเพราะว่า อ่าบริหารจัดการเวลาก็ยังไม่ได้ค่ะหลังจากที่เรียนจบปุ๊บเราก็เตรียมตัวสอบกพเลยเนาะเพราะว่า ช่วงที่สอบก่อนที่จะจบอ่ะ อ่า นกสอบไม่ผ่านนะคะเป็นกพรอบแรกอ่ะนกสอบไม่ผ่านนกก็เลยต้องต้องอ่านหนังสือสอบอีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นรอบที่สองนกถึงสอบผ่านนะคะก็หลังจากจบแล้วก็อ่านหนังสือต่อเลยยาวๆอ่านหนังสือกพต่อยาวๆเลยแล้วก็ไปสอบกพค่ะก็เลยผ่านรอบที่สองนะคะก็ แสดงความยินดีกับนกหน่อยนะคะทั้งจบรามแล้วแล้วก็ผ่านกพแล้วค่ะอ่า นี่ค่ะนี่ไง รูปชุดรามจบแล้วเรียบร้อยแต่ว่ายังไม่ได้รับปริญญานะคะรับปริญญาเอ่อ เป็นปีหน้าค่ะเป็นช่วงกุมภาหกเก้านะคะเพราะนกจบรุ่นห้าสิบ ก็คือ ใครจบหนึ่งทับหกหก สองทับหกหกหรือว่าเอ่อ ซัมเมอร์ทับหกหกนะคะก็อยู่ในรุ่น อายุ ห้าสิบหมดเลยค่ะก็จะรับช่วง ต้นปีของปีหกเก้านะคะก็ณตอนนี้เราก็ต้องเตรียมตัวแล้วแหละต้องเตรียมตัวเช่าชุดคุยอะไรอย่างนี้ต่างๆนานานะคะเพื่อที่เราจะเอ่อ ไป รับปริญญาในปีหกเก้านะคะเพราะว่าบางที่อ่ะถ้าเราเตรียมตัวช้าไปนิดนึงอ่ะคุยก็จะจะหมดจะไม่ทันประมาณนี้ค่ะก็ นี่แหละค่ะก็มาอัปเดตข่าวข่าวประมาณนี้นะคะไม่ได้คลิปนี้ไม่ได้มีสคริปต์อะไรมากหรือว่าไม่ได้คิด สคริปต์มาล่วงหน้านะคะก็มาเพียวๆเลยมาแบบเรียวๆเลยค่ะก็อยากจะมาทักทายนะคะแล้วก็ ที่ผ่านมาเป็นยังไงหายไปไหนเนี่ยแหละค่ะก็เหตุผลก็คือหายไปเรียนค่ะเทอมสุดท้ายแล้วก็หายไปสอบกพ.ด้วยสองรอบกว่าจะผ่านคือ ยากนะ ความรู้มันเบื้องต้นจริงๆแต่มันเป็นความรู้ที่มันผ่านมานานแล้ว แล้วเราต้องมาทบทวนแล้วมันเป็นความรู้ที่มันกว้างอะเนาะกพ.อืมก็ก็ถือว่ายากค่ะรอบแรกประมาทไปนิดนึงเตรียมตัว อ่าดีไม่พอก็เลยมีรอบที่สองรอบที่สองนี่ก็ ก็โฟลละเพราะว่าเราเราเตรียมตัวดีพอสมควรนะ ในจากความรู้ที่เราอ่านมาตั้งแต่รอบแรกเนาะแล้วก็มาสมทบกับที่เราอ่านเสริมอีกรอบที่สองอะไรอย่างเงี้ยเรารู้แนวแล้วเราก็ก็ ก็ก็โฟลไปได้พอสมควรค่ะก็เลยผ่านรอบที่สองได้ถือว่าถือว่ายากค่ะแล้วพอณตอนเนี้ย นกผ่านกพ.แล้วใช่ไหมคะนกก็ต้อง เอาตรงๆก็คือ นกโฟกัสที่นกจะไปไปในสายสายสายงานราชการเนาะพอนกผ่านกพ.เสร็จแล้วปุ๊บนกก็ต้องมาอ่านหนังสือเพื่อที่จะเตรียมสอบเอ่อ พอนกพอนกผ่านกพ.เสร็จปุ๊บอ่านกก็ต้องมาอ่านหนังสือเพื่อที่เราจะเตรียมสอบ ภาคขอของของแต่ละสำนักงานของแต่ละหน่วยงานนะคะเออนั่นแหละก็ที่ผ่านมานกก็ก็ ผ่านสนามสอบมาอืม น่าจะสามสนามได้สี่สนามค่ะสี่สนามก็จะมีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะแล้วก็มีอ่าสตง.ค่ะแล้วก็เป็นกรมการค้าภายในแล้วก็จะมีของปปช.ค่ะ ที่ที่นกสอบสอบได้แล้วก็จะมีนกได้ขึ้นบัญชีก็คือกรมการ กรมการพัฒนาชุมชน สตง.แล้วก็ปปช.ค่ะ กรมการค้าภายในนี้ตกสัมภาษณ์นะอืมตกแบบปุ๊บหายไปเลย <laughs> งงมากแต่ว่าอ่าสามหน่วยงานที่ผ่านขึ้นบัญชีอ่ะอ่าโอเคเราก็ผ่านแล้วก็มีชื่อขึ้นบัญชีแต่ก็ลำดับก็ไกลหน่อยยังยัง ยังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้ตามเป้าที่เราคาดหวังไว้ก็ถือว่า เรามันทำงานไปด้วยเนาะแล้วก็เรียนไปด้วย อ๋อไม่ใช่มันทำงานไปด้วยแล้วก็ก็อ่านหนังสือเตรียมสอบไปด้วยเนาะมันก็ต้องบริหาร จัดการเวลาพอสมควรแล้วเราก็มีเวลาที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยแล้ว งานของนกมันมันมันเดินทางด้วย บ่อยด้วยแล้วก็อยู่ต่าง สถานที่อยู่ต่างจังหวัดบ่อยอืมเราก็ต้องแบบ ต้องจัดการเวลาให้ให้ให้ดีพอสมควรซึ่งมันจัดการยากมาก ยากจริงๆใครมี เอ่อทริคในการเอ่อจัดการเวลา ใครมีทริคในการบริหารจัดการเวลาแบบเออช่วยสอนหน่อยค่ะเนาะช่วยสอนหน่อยค่ะจริงๆเพราะว่า จัดการไม่ได้เลยค่ะจนทุกวันนี้เรียนจบมาแล้วก็ยังจัดการไม่ได้ก็ยังแบบ อ๋อ มันมันจัดการยากอะยิ่งเราทำงานไปด้วยแล้ว งานนกมันเป็นงานที่แบบ เวลามันไม่เอื้อ มันเป็น เป็น เป็นแบบยืดหยุ่นมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องปรับที่ตัวเราเองค่ะ มันก็เลยส่งผลให้ลำดับเราก็ไกลด้วย แล้วก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ การเตรียมตัวของเราก็คงยังไม่ดีมากพอแค่นั้นเอง เราเลย ณ ตอนเนี้ยก็เลย โอเค เอาข้อผิดพลาดต่างๆนานาที่ ที่มันผ่านมา เอ่อ มาแก้ไข ซึ่งตอนนี้เราก็ ก็เตรียมสอบของ เอ่อ หน่วยงานหนึ่งอยู่ ของกรมหนึ่งอยู่นะคะ ซึ่งคาดว่าก็น่าจะเปิดสอบเร็วๆนี้ อันนี้ก็คือต้องทำการบ้านหนักพอสมควรเลยแหละ เพราะว่าที่ผ่านมาถามว่ายากไหม ก็ยากนะคะ แต่ว่าสนามเนี้ยน่าจะยากที่สุด ยากมากๆก็ว่าได้ แต่ แต่ก็เป็นเป้าหมายของ ของนกตั้งแต่แรกว่า เออ นกจะ จะเข้ามาในตรงนี้นะ จะเข้ากรมนี้นะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเป้าหมายที่ ที่ชัดเจน นกก็เลย โอเค สามสี่ สนามที่ผ่านมาเนาะ ก็ถือว่าเป็นแบบ สนามวอร์มให้เรา เป็นสนามที่แบบ ฝึกมือเราไปในระหว่างที่เรารอ รอให้ เอ่อ กรม กรมที่เราเล็งไว้เนี่ยเปิดนะคะ ก็ ก็ ก็ไปซ้อมมือรอก่อน ก็เพื่อ เราก็เผื่อใจแหละว่า เออ เผื่อจะได้บ้างเนาะ เผื่อจะได้บ้าง แต่ก็ไม่ได้ไง อะไรขึ้นบัญชีอะได้อยู่ แต่ว่าก็ไกลไง เออ ของกรมการพัฒนาชุมชนอะ ปกติก็หมดนะ เรียกเยอะ แต่ทีเนี้ย เออ ขึ้นบัญชีปีเดียวกันกับนกอะ ก็เยอะ ซึ่งเยอะมากเลยนะ พันเจ็ดร้อย ประมาณเนี้ย เออ แล้วนกก็แบบพันกว่าค่ะ ก็คือ ณ ตอนนี้ก็ยังแบบไม่ได้ขึ้นบัญชีเลยอะ ก็ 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 ก็ต้องรอ ก็ต้องรอต่อไป ก็น่าจะรอนาน ก็เสี่ยงด้วยว่าจะหมดหรือไม่หมดไง แล้วก็สตงกับปปชเนี่ยก็ไม่ได้รับเยอะมาก ไม่ได้รับเยอะเลยแหละ รับน้อยมาก ซึ่งลำดับเรามันก็ไกล ก็คงจะไม่ ไม่ติด ไม่ติดร่างแหนะ ขึ้นบัญชีแต่ก็ไม่ได้โดนเรียกไง เออ ประมาณนี้ค่ะ ก็เลยก็ต้องสู้ต่อไป ซึ่งกรมเนี้ยหวังไว้มาก ก็คือหวังไว้มากจริงๆ กรมต่อไปที่ ที่ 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 ที่นกจะสอบนะ หวังไว้เยอะมากจริงๆ แล้วก็เป็นเป้าหมายแบบ เป้าหมายของเราเลยจริงๆอ่ะ เป้าหมายของนกจริงๆ ที่ ที่นกแบบ ตั้งแต่นกเรียนรัฐศาสตร์เลยนะ ก็คือเป้าหมายนี้แหละค่ะ ของกรมการปกครองนี่แหละ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่า อ่ะ ตำแหน่งอะไรนะคะ นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้นกก็เตรียมตัวอ่านหนังสือ แล้วก็ทั้งติวด้วย อ่านหนังสือด้วยค่ะ ก็ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งก็ทุ่มเทมากพอสมควร แล้วก็เอาเวลาทั้งหมดอ่ะ มาลงกับการเตรียมตัวตรงนี้เลย ซึ่งเนื้อหามันกว้างมากจริงๆ นั่นแหละค่ะ แล้วหลังจากนี้นกก็อยากมา มาทำคอนเทนต์ เอ่อ ลงช่อง YouTube เหมือนเดิม อยากกลับมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ยังคิดไม่ออกนะ ยังนึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะกลับมาทำคอนเทนต์อะไรดี เพราะว่าเรียนแล้วก็เรียนจบแล้วไง เนาะ มันก็ไม่ได้ ไม่ได้มีคอนเทนต์ว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรดี ซึ่งจะมาอ่านหนังสือด้วยกันทุกคนก็จะเหงาปะ เพราะเวลานกอ่านนกก็คือใช้สมาธิเลยนะ ติวอย่างเงี้ยนกก็ดู นกก็ดูแบบ ดูติวแบบเงียบไปเลยอ่ะ อืม อ่านหนังสือนกก็อ่านเงียบไปเลย ก็ไม่น่าจะเหมาะไหม อืม ก็เลยยังไม่รู้เลยว่าณตอนนี้จะมาทำคอนเทนต์อะไรยังนึกไม่ออกนะ แต่คืออยากจะมาทำ ใครก็ได้แนะนำหน่อยได้ไหมคะว่า เออ เราควรจะทำคอนเทนต์อะไรดี เราก็ยังหาจุดที่มันแบบ balance กับเราไม่เจอนะว่าเราจะ เราอยากทำอะไรประมาณเนี้ย อืม แต่ก็มีแผนจะเรียนต่ออีกนะคะ ที่รามนี่แหละ แต่ก็ขอเคลียร์เรื่อง เอ่อ เรื่องสอบบรรจุนี้ก่อนนะคะ ให้ได้ก่อน แล้วค่อย ค่อยโฟกัสไปที่การเรียนอีกทีหนึ่งดีกว่า กลัวไม่อยากทำอะไรพร้อมกันแล้วมันจะ มันจะแย่อะ อืม ตอนนี้อยากทำพร้อมกัน แล้วน่าจะทำไปได้ก็คือการทำคอนเทนต์ แล้วก็การอ่านหนังสือนี่แหละ ยังไงก็ เอ่อ ขอความคิดเห็นหน่อยได้ไหมคะว่านกควรจะทำเป็นคอนเทนต์อะไรดี เพราะ เอ่อ นกก็นึกไม่ออกนะ <laughs> อ่ะนึกมานานแล้วนะคะ นึกมาประมาณเดือนหนึ่งแล้ว ก็คือแต่ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะทำคอนเทนต์อะไรดี คิด คิด คิดจะทำ คิดจะทำแต่ว่าไม่รู้จะทำอะไร อืม งงไหม คิดจะทำนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไร ซึ่งก็ถามหลายคนเหมือนกันว่า เออ จะทำอะไรดี ทุกคนเขาก็ให้ความเห็นไม่ได้อะ อืม นั่นแหละ ก็เลยทุกคนอยากดูอะไรคะ อยากดูอะไรจากนก เออ ประมาณนั้น แต่นกก็อยากจะกลับมาทำคอนเทนต์ลงช่อง YouTube เนี่ยจริงๆ แล้วก็ เออ คิดถึงทุกคนนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้ดูทุกคอมเมนต์เลย และนกตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องการ เอ่อ ส่วนมากมันก็จะมีเรื่องการเรียนรามนี่แหละเนาะ ที่ทุกคนสอบถามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นทางแอดไลน์มา หรือว่าสอบถามมาใน ไอ จี หรือว่าสอบถามเข้ามาในคอมเมนต์ นกก็พยายามตอบให้ทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ ที่ support นกมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคน support นก ต่อไปอีกนะคะ <laughs> ค่ะ แล้วนกก็จะขยันหาคอนเทนต์มา ก็คงไม่ได้ต่างจากเรื่อง เรื่องเรียนอะไรนี้มากหรอกค่ะ อาจจะเป็นช่วงแรกๆก็จะเป็น vlog เป็นอะไรก่อนนะคะ เดี๋ยวนกขอไปหาจุดที่มัน มันใช่กับตัวเองก่อนนะคะ แต่ก็จะ เอ่อ ทยอยทำคอนเทนต์ลงเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอแล้วกันนะคะ คิดถึงทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็ อยากส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ใครกำลัง อ่านหนังสือเตรียมสอบเหมือนนกบ้างคะ เรียนจบแล้วหรือว่า หรือว่าอ่านหนังสือสอบก็ได้อะ นกขอส่งกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ถ้าเราแบบ ถ้าเราตั้งใจแน่วแน่จริงๆ มุ่งมั่นกับมันจริงๆอะค่ะ เชื่อนกเถอะว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอค่ะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้นกเหมือนเดิมนะคะ เยอะๆหน่อยนะคะ ถ้าใครสามารถแสดงความคิดเห็นว่า จะให้นกทำคอนเทนต์อะไรดีก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวนกรออ่านนะ คิดถึงทุกคนจริงๆค่ะ แล้วก็คิดถึงรั้วรามเหมือนเหมือนเดิมค่ะ ว่าเออวันหนึ่งเราเคยเราเคยสู้นะตรงนั้นเนาะมันมันคือความอดทนจริงๆ มันคือ คือแบบความมุ่งมั่นของเราจริงๆ สถานที่นี้เป็นสถานที่ที่สอนอะไรหลายๆอย่างให้นกจริงๆค่ะ และอีกเดี๋ยวสักวันหนึ่งเราจะได้กลับไปเจอกันนะรั้วพ่อขุนรามอีกทีหนึ่งนะคะ แต่ว่าขอสอบบรรจุก่อนนะ ขอให้ติดรอบนี้นะ เพราะว่าเออจะได้ไปเรียนต่อแล้ว <laughs> โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ